สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเรียนภาษาอังกฤษจากรากศัพท์กับอาจารย์เจง Learning English from Root of Words ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่าทำไมเราถึงควรเรียนรู้รากศัพท์ภาษาอังกฤษกัน เพราะว่าทำให้เราจำศัพท์ได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่ารากศัพท์เนี่ยมักจะมีสิ่งที่บอกทิศทางความหมายของศัพท์นั้น แล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะเดาความหมายของศัพท์ได้ง่ายขึ้น รวมทั้งหลายๆคำค่ะสำหรับศัพท์หลายๆคำมาจากรากศัพท์เดียวกันทำให้การจำคำศัพท์สามารถจำเป็นกลุ่มได้ด้วยค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษจากหัวข้อข่าวภาษาอังกฤษกันนะคะ Learning English from the News Topic จะเป็นพาดหัวข่าวเศรษฐกิจจากสำนักข่าว AP ค่ะ European Central Bank leaves key interest rate at 3.75%, waits for signs inflation is under control. ธนาคารกลางยุโรปคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 3.75% เพื่อรอสัญญาณในการทำให้แน่ใจว่าสามารถควบคุมเงินเฟ้อได้แล้ว บุคคลในภาพนี้คือประธานธนาคารกลางยุโรปคุณคริสตินลาการ์ดค่ะ ศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันถึงรากศัพท์ในคลิปนี้ก็คือคำว่า inflation นะคะคำว่า inflation จะมีรากศัพท์ส่วนหนึ่งมาจากคำว่า flat ที่เป็นคำภาษาละตินนะคะ มีความหมายว่า blow หรือว่าเป่าที่เป็นคำกริยานั่นเอง ศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีรากศัพท์คำว่า flat คำแรกก็คือ inflate ที่เป็นคำกริยาที่แปลว่าทำให้ราคาสูงขึ้นหรือว่าทำให้พอง ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า deflate ค่ะ ซึ่งเป็นคำตรงกันข้ามกับ inflate คำแรก แปลว่าทำให้ยุบหรือว่าทำให้สำคัญลดลงค่ะ สองคำนี้ก็จะนำไปสู่คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจที่มีรากศัพท์ flat และเราจะพบได้บ่อยๆในข่าวด้วยค่ะ คำแรกก็คือ inflation เป็น noun หรือว่าคำนามที่แปลว่าภาวะเงินเฟ้อ การขยายตัว การพองลม เวลาคำนี้ถูกใช้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ คำว่า inflation เนี่ยก็จะแปลว่าภาวะเงินเฟ้อ ที่จะหมายถึงภาวะที่ราคาสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือ deflation เป็น noun เช่นกัน แปลว่าภาวะเงินฝืด สำหรับในทางเศรษฐศาสตร์ ภาวะเงินฝืดก็คือ ภาวะที่ราคาสินค้าและบริการลดลงโดยต่อเนื่อง อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณในการที่จะเกิดการชะลอในภาวะเศรษฐกิจนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ จากการอ่านหัวข้อข่าวเศรษฐกิจ เราเรียนรู้รากศัพท์ flat ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีว่า blow หรือแปลเป็นไทยก็คือเป่าค่ะ ศัพท์ที่ใช้รากศัพท์นี้จะมีทั้งคำว่า inflate ที่แปลว่าทำให้พอง พอทำเป็นคำนามก็กลายเป็น inflation หรือภาวะเงินเฟ้อ ส่วนคำที่สัมพันธ์กันแบบตรงกันข้ามก็คือ deflate ที่แปลว่าทำให้ยุบ ทำให้สำคัญลดลง และคำว่า deflation ที่แปลว่าภาวะเงินฝืดค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็นำความรู้จากรากศัพท์ภาษาอังกฤษไปใช้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ